สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเรา 3 คนนะคะ ในช่องไปเที่ยวกันไหมซิสนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านเอลลี่นะคะ
ไปเที่ยวกันไหมซิค่ะ
เป็นร้านนะคะ กาแฟนะคะ มีทั้ง
มีทั้งอาหารฟิวชั่นเครื่องดื่ม เมนูขนมมากมายไม่ว่าจะเป็น honey toast หรือว่าเค้กค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะสำหรับการเดินทางก็ง่ายๆเลยนะคะ เข้ามาทางซอยติวานนท์3นะคะแล้วตรงมาเรื่อยๆประมาณ300 เมตรค่ะ แล้วร้านนะคะจะอยู่ในซอยติวานนท์3แยก10ค่ะ แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะประมาณ200
อือหือ
เมตรเนาะร้านจะอยู่ทางด้านขวานะคะมีป้ายติดว่า Ellie Cafe เป็นร้านขาวๆน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะช่วงจริงๆ ช่วงที่พวกเรามานะคะ มีโปรโมชั่นเนาะก็คือซื้อ 3 ฟรี 1 นะคะ ของขนมนะคะ แต่ว่าตามเทศกาลเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถดูทางเพจของร้านได้นะคะ ใน Facebook นะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะบรรยากาศในร้านนะคะพร้อมกับกินขนมอร่อยนะคะ ที่พวกเราสั่งกันมาค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
จะเป็น signature ของที่ร้านค่ะ เป็นเอลลี่วันนะคะตัวนี้ อันนี้จะเป็นเอสเปรสโซ่ผสมนมฮอกไกโด
อืม
ไม่น่า
ค่ะ
เอสก็เบาแต่ไม่ค่อยกิน
Everyone
หรือว่าเอาน้อง
S จริงๆ S ก็หนักแล้วนะ
เอาน้องไหม น้องเอาก็ได้อเมริกาโน่ เอาเป็น honey toast ค่ะ
อันนี้โทนเลือกไอศครีมได้สองรสค่ะ มีวานิลาช็อกโกแลต มะนาว
โอวานิลาหนึ่งลูก
แล้วก็ช็อกโกแลตชิพก็มีนะคะ
เอาอีกอันเปรี้ยวๆอันหนึ่งได้ค่ะเปรี้ยวๆมะนาว
อ่ะมะนาว
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในร้านแล้วนะคะ แล้วเรานะคะก็ได้สั่งนะคะ3เมนูด้วยกันตอนนี้นะก็คือน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะก็อย่างของแรกนะคะก็เป็น มัทฉะลาเต้นะคะแต่อันนี้ไม่หวานนะคะค่ะ
อืม
ของหนูค่ะเป็นบูคูโรโล
บูคูบูคูลาโซ
โคโคลัสโซ
บูคูลาโซ
บูคูลาโซ
เอาใหม่
ของไม่ตัด ของหลินนะคะ
เลยส่วนของหลินนะคะเป็นอเมริกาโน่น้ำส้มค่ะ
ค่ะ การตกแต่งนะคะก็จะน่ารักมากเลยนะคะอย่างของ
อืม
มีดอกไม้
คูคูราโซนะ
มีดอกไม้ด้วย
ด้วย
คะก็จะมีดอกไม้นะคะตกแต่ง
เมื่อกี้แอบเห็นจากหน้าร้านจากสวนเล็กๆตรงหน้าร้านนะคะแต่ก็ของหลินก็มีนะคะเป็นดอกไม้สีขาวๆนี้น่ารักมากจากสวน
ใช่ ใช่ค่ะ อืม อ่า
หน้าร้านเหมือนกัน
ค่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนชิมว่าเป็นอย่างไรบ้าง
มา
ลุย
แล้วเดี๋ยวรีวิวให้ฟังนะคะว่าแบบรสชาติเป็นยังไง ของเจ๊เป็นไง
ก็ของ ชาเขียวและชาเขียวมัทฉะลาเต้นะคะก็มีความกลมกล่อมเนาะเพราะว่า
อืม
คือถ้าเกิดถ้าเป็นร้านทั่วไปบางทีอะใส่นมแล้วถ้าใส่ชาเขียวไม่เข้ากันแล้วไม่หวานเนี่ยมันจะ
อืม
ขมนิดนึงแต่อันเนี้ยเนี่ยก็คือรสชาติเป็นคือกลิ่นชาเขียวแล้วก็มีความ
อืม
นุ่มของนมนะคะก็คือเรียกว่าแบบ
อืม
กินแล้วมันไม่ตัดกันอะ
อืม
อืมกินง่ายค่ะ
อ่ะในส่วนของหนู
ของหนูอร่อยค่ะอันนี้เป็น บลูฮาวายตัวนี้จะเป็นบลูฮาวายผสมส้มจะมี
อืม
อืม
รสชาติซ่าๆแล้วก็เปรี้ยวๆกินแล้วสดชื่น
อืม
แนะนำ
สำหรับของหลินนะคะช่วงเช้าๆใครที่ต้องการคาเฟอีนก็แนะนำเนาะอเมริกาโน่น้ำส้มกาแฟหอมค่ะแล้วก็มีรสชาติของน้ำส้มหวานๆมาทำให้สดชื่นมากเลยในช่วงเช้านะคะ
เมนูของน้องคืออะไรนะคะ
บูอะไรนะบูอะไรนะ
บลูโรเซ่
แบ็คพิงก็มาบูคูโลเซ่
บูคูราโซ
บูโคลัสโซ
โอเคค่ะ
ชื่อยาก
เอาเป็นบลูฮาวายผสมส้มอร่อยค่ะสดชื่น
อืม
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวนะคะ
เหมาะสำหรับตอนเช้า
เราก็จะไปรอนะคะเมนูนะคะ Honey Toast นะคะ
อืม
ว่าเดี๋ยวมาดูนะคะว่าน่าทานขนาดไหนเพราะว่าเห็นในรูปนะคะน่ารักมากค่ะยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ค่ะ
เมนูสุดท้ายคือ honey toast ค่ะ หน้าตาน่าทานมาก ไอศครีมที่เลือกมาก็จะมี 2 รสชาติคือรสวานิลาและรสมะนาว ส่วนอีกถาดหนึ่งเนี่ยจะเป็นท็อปปิ้งค่ะสำหรับโรยหน้า honey toast เพิ่มเติมค่ะ
อร่อย
สำหรับใครที่ชอบ honey toast นะคะ แนะนำให้สั่งกันมาทานค่ะ เพราะว่ารสชาติดีมาก ขนมปังเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน ไม่หวานไม่เลี่ยน ท็อปปิ้งที่ให้มาก็แบบจุกๆ เมื่อราดช็อกโกแลตทานคู่กับไอศครีมและวิปครีมนะคะ คือเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่ร้าน ELLie's Cafe นะคะพวกเรานะคะก็ได้ทานทั้งน้ำอร่อยนะคะแล้วก็ยังมี honey toast อร่อยเนาะแล้วก็ในร้านนะคะยังมีอาหารฟิวชั่นนะคะเยอะแยะมากมายนะคะให้เพื่อนๆได้เลือกทานนะคะ
อืม ค่ะใช่ อย่างที่บอกเนาะการเดินทางไม่ยากใครอยู่โซนติวานนท์ซอยเรวดีแครายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำว่าอยากให้มาคาเฟ่ลับนี้นะคะอยากให้เป็นคาเฟ่แนะนำช่วงเช้านะเจ้มาเติมคาเฟอีนนะคะด้วยอเมริกาโน่น้ำส้มหรือว่าเติมความสดชื่นด้วยบูคาราโซโซดาหรือว่าถ้าเป็นสายหวานก็จะเป็นอามัทฉะลาเต้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
มัทฉะลาเต้นะคะก็จะได้ความนวลๆนะคะของนมแล้วก็ยังมีมัทฉะนะคะเป็นกลิ่นหอมๆด้วย
อืม ใช่หรือถ้าใครหิวนะเจ๊ก็มีอาหารฟิวชั่น
อืม ใช่
หลากหลาย
ให้เราสามารถเลือกทานได้นะคะ
ค่ะใช่
แล้วก็นะคะการเดินทางก็สะดวกนะอย่างที่หลินบอกนะคะแล้วก็ยังอยากให้เพื่อนๆนะคะมาได้ทานนะคะนั่งบรรยากาศดีๆนะคะเพราะร้านนะคะเพิ่งเปิดมาได้2
อืม อืม อืม
เดือนนะคะอยากให้มาอุดหนุนกันเยอะๆค่ะ
อืม ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพวกเราในช่อง
ไปเที่ยวกันไหมซิสนะคะแล้วยังไงนะคะ
ไปเที่ยวกันไหมซีสนะคะ
เจอกันนะคะคลิปหน้านะคะ แล้วก็คลิปต่อๆไปของพวกเรา3คนนะคะไปละค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย